สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง ดอกไม้จากรอยจุดนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสร้างดอกไม้จากการใช้รอยจุดเลย ขั้นแรกก็คือ สร้างวงกลม เพื่อเป็นขอบเขตของดอกไม้ก่อนนะคะ การสร้างวงกลมก็เลือกเครื่องมือวงเวียนเลยนะคะ มาสร้างวงกลม แล้วก็อยากให้มีดอกไม้มีกลีบกี่ชั้น เราก็สร้างวงกลมเท่าจำนวนชั้นเลย ตอนนี้เราทำเป็น2ชั้นนะคะ แล้วก็จุดที่สังเกตก็คือที่จำเป็นก็คือเราต้องสังเกตดูว่าจุดที่เราใช้เพิ่มลดขนาดของวงกลมเนี่ยค่ะ 2จุดเนี้ยจะทำให้เราเกิดปัญหาถ้าเราไม่ซ่อนมันไว้ก่อน แล้วก็ตอนที่เราสั่งทำให้มันเคลื่อนไหวอ่ะ มันก็จะย่อขยายวงกลมไปเรื่อยๆ ทำให้ดอกไม้ของเราขยับไปมา ซึ่งไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะซ่อนจุดที่ใช้ย่อขยายดอกไม้ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็เลือกที่จุด2จุด แล้วก็ไปที่แสดงผล แล้วก็กดเลือกซ่อนจุดนะคะ จุดก็จะหายไปละ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถจะย่อขยายขนาดของดอกไม้ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะสร้างดอกไม้นะคะ โดยวางจุดไว้บนเส้นรอบวง วงเล็ก วงใหญ่ มี2จุดนะคะ จุด2จุดเนี้ยจะเคลื่อนที่ได้เฉพาะบนเส้นรอบวงเท่านั้น จะดึงออกมาจากวงกลมไม่ได้เลย ถ้าเราวางถูกต้องนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะหมุนได้อยู่แค่รอบวงนี้เท่านั้น เสร็จแล้วสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดศูนย์กลางกับจุดบนเส้นรอบวงนะคะ ส่วนของเส้นตรงเนี้ยสร้างได้2วิธีก็คือใช้ส่วนของเส้นตรงมาวางเลย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเลือกจุด2จุด แล้วเลือกเมนูสร้าง แล้วเลือกส่วนของเส้นตรง ก็จะเกิดส่วนของเส้นตรงเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้พอได้ส่วนของเส้นตรงแล้วก็เอาจุดมาวางบนส่วนของเส้นตรง จุด2จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่จะสร้างเป็นกลีบดอกไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกสีของกลีบดอกไม้ ครูเลือกกลีบด้านในเป็นสีน้ำตาลนะคะ ครูเลือกกลีบด้านนอกเป็นสี ชมพูนะคะ พอได้2สีนี้แล้วเราก็เช็คดูนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ทำให้เกิดสี 2จุดเนี้ยหมุนไปมาก็ยังไม่ทำให้เกิดสี เราจึงต้องสั่งให้มัน แสดงสี หรือว่าสร้างรอยนั่นเองนะคะ ก็เลือกจุดที่เราต้องการสร้างรอยนะคะ ไปที่แสดงผล ทำให้เกิดรอยของจุดนะคะ ตอนนี้พอเราสั่งให้เกิดรอยแล้วเนี่ย เราหมุนจุดต่างๆเหล่านี้ไปนะคะ มันก็จะมีรอยตลอดเส้นที่มันไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคลื่อนที่ไปตรงไหนก็จะสร้างรอยเอาไว้ ทีนี้ ถ้าเราจะลบรอยก็แสดงผลลบรอย รอยที่ทำก็จะหายไปนะคะ ตอนนี้เราจะทำให้จุดพวกเนี้ยเคลื่อนที่แล้วก็สร้างรอยให้เป็นรูปดอกไม้ เราจึงเลือกจุด4จุดนะคะ จุดบนเส้นรอบวง 2 อัน จุดที่เราสร้างรอย 2 จุดนะคะ แล้วก็ไปที่แก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน การเคลื่อนไหว เป็นการสั่งให้จุด 4 จุดเนี้ยเคลื่อนไหว แต่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่ามันก็จะเคลื่อนไหวอยู่บนวงกลมแล้วก็อยู่บนเส้นรอบวงของเรานั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็ดูเขาเลือกเลยว่า จุดนี้ทวนเข็ม จุดนี้ทวนเข็ม เป็นจุดเคลื่อนไหวทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมด แล้วก็ถ้าเราจะเลือกดูแต่ละอันไปทั้งสองทิศทางอย่างเงี้ยนะคะ ไปทั้งสองทิศทางก็คือเลื่อนลงไปเสร็จแล้วสุดแล้วก็ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ความเร็วอัตราเร็วปานกลาง ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ สิ่งที่เลือกเรากดตกลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาดูเราจะได้ปุ่มเคลื่อนไหวขึ้นมานะคะ ปุ่มนี้นะถ้าเรากดปุ๊บ จุดทั้ง4จุดก็จะเคลื่อนไหว จุดบนเส้นรอบวงก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ส่วนจุดที่อยู่บนแขน เส้นส่วนของเส้นตรงเนี่ยก็จะไปกลับบนส่วนของเส้นตรง แล้วก็สร้างให้เกิดเป็นรูปดอกไม้นะคะ พอเราได้ สิ่งที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ดูแล้วว่ามันจะสร้างเป็นรูปดอกไม้ให้เรา ทีนี้เนี่ยนะคะ ขอลบรอยก่อน เสร็จแล้วเนี่ย เราจะซ่อนส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง ทั้งหมด ก็คือไม่ให้เขาเห็นว่าเราสร้างดอกไม้ได้ยังไงนะคะ เราก็ซ่อนวงกลม ซ่อน จุดอยู่บนเส้นรอบวง ซ่อนจุดอยู่บนเส้นรอบวง ซ่อนแขน ซ่อนจุดศูนย์กลาง เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็แสดงผล ซ่อน Object ตอนนี้เราเหลือจุดแค่2จุดนะคะ เวลาที่เราจะสร้างดอกไม้ เราก็กดจุดนี้ แต่ว่าตอนนี้จุดอะมันชื่อว่าการเคลื่อนไหวจุด ชื่อตรงเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ กดคลิกขวาเลือกคุณสมบัติค่ะ แล้วก็ป้ายชื่อค่ะ เปลี่ยนว่า วาด ดอกไม้ จุดนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นจุดวาดดอกไม้นะคะ ทีนี้พอเราก็ขยับจุดได้นะคะ เอาเมาส์ไปชี้ตรงสีส้มเนี่ยนะคะ จับเคลื่อนไหวไปมาได้ เสร็จแล้วเราก็เริ่มวาดดอกไม้กันค่ะ เราก็รอให้กลีบดอกไม้เนี่ยได้ตามจำนวนหรือว่าความสวยงามที่เราต้องการนะคะ อยากให้มีแค่3กลีบ4กลีบก็ได้แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ครูก็จะปล่อยให้มันครบรูปดอกไม้ไปก่อนนะคะ ถ้าเราวาดดอกไม้ไปสักพักแล้วนะคะ แล้วเราอยากเปลี่ยนสีให้กลีบดอกไม้อีกนะคะ เราก็เลือกที่ จุดที่เราอยากเปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้มันเป็นสีชมพู ก็เลยไม่เห็นนะคะ ครูเลือกจุดจุดนี้นะคะ เลือกจุดเสร็จแล้วก็แสดงผลสี ครูก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็สั่งวาดดอกไม้ต่อค่ะ จุดๆนั้นก็จะกลายเป็นสีเขียว เอานะคะ ตอนนี้ครูรู้สึกว่าพอแล้ว อยากจะหยุดละ เราจะได้ดอกไม้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาเติมก้านดอกไม้กันนะคะ จากที่เราเคยเรียนไปนะคะว่าตอนที่เราใช้จุด3จุดทำส่วนโค้งนะคะ เราก็จะเอามาประยุกต์ใช้ทำก้านดอกไม้เช่นเดียวกัน ครูก็ เติมจุด 1 2 3 เติมจุด3จุดนะคะ แล้วก็เลือก 1 2 3 ไปที่เมนูสร้าง ส่วนโค้งผ่านจุด3จุด อย่างนี้นะคะ ได้เป็นก้านแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันงอเกินไปหรือว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่โอเค เราก็ขยับได้หมดเลยค่ะ หรือจะเอาด้านนี้ก็ได้ หรือจะเอาตรงๆก็ได้ เอาเป็นแบบนี้ พอได้ก้านเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะสร้างใบไม้นะคะ ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ใช้ส่วนโค้งจากจุด3จุดเช่นเดียวกัน 1 2 3 ไปที่เมนูสร้าง ส่วนโค้งจากจุดจาก3จุดนะคะ แล้วก็ 1 2 3 ต้องเลือกเรียงกันนะคะ เพราะว่าถ้าเลือก 1 2 3 มันอาจจะไม่สร้างส่วนโค้งผ่านจุด3จุดให้เราเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแปลกๆนะคะ แก้ไขยกเลิก เอาใหม่ 1 2 3 สร้างส่วนโค้งผ่านจุด3จุดได้ใบไม้แล้วค่ะ ถ้าอยากได้เส้นกลางใบก็สร้างได้ สร้างส่วนของเส้นตรงอย่างนี้นะคะ ก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียว หรือเราจะแต่งเติมให้สวยงามยังไงก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้พอได้ก้านแล้วเราก็จะซ่อนจุดที่ทำให้มันไม่เหมือนก้านออกไป แสดงผลซ่อนจุด เสร็จแล้วค่ะ การสร้างดอกไม้นะคะ จากรอยจุด ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนสีดอกหรือว่าอยากเปลี่ยนดอกไม้ แล้วก็ลบรอยแสดงผล ลบรอย แล้วก็เปลี่ยนสีของกลีบดอก เป็นสีชมพู ข้างใน เป็นสีเหลือง แล้วก็วาดดอกไม้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ดอกไม้อย่างที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ก้านของดอกเราก็มีรอยอยู่แล้ว แล้วเราก็สร้างดอกไม้ แล้วก็หยุดตอนที่เรารู้สึกว่าดอกไม้เราสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปการสร้างดอกไม้จากรอยจุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ